สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกมเมอร์ TV นะ ซึ่งวันนี้ก็ จะมา สอนแต่งตัวในเกมนี้นะฮะ ชื่อเกมว่าตืดดืด ตืดดืด อ่านเอาเลย อ่านไม่ออก ที่จริงก็ขี้เกียจอ่านนั่นแหละ โอเค เริ่มเกมกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา วันนี้เราก็จะมาสอนแต่งเป็น โตเกียวกูลนะฮะ เป็นอะไรที่ยอดเลย แต่ก็แต่งไม่เป็นหรอก มา เราจะมาลองแต่งเป็นโตตูดเดียวกัน เอ้ย โตเกียวกูล กูดกูดกูดกูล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  <laughs> ขั้นแรกต้องหารูปร่างตานะคะ เพราะว่าใน ไอ้นี่มันไม่มี นี่ เอานี้เลย นี่ อะไรอย่างเงี้ย ช่วย ตาสีดำ โอเค ยอด มันยอดเลยสละ แล้วก็สีแดงนะ เป็นตาของมัน วงกลมครับ แมงถามมาก แล้วก็เปลี่ยนสีมันเข้มกว่าเดิมนิดนึง สีนี้สีเลือดหมูนะฮะ แล้วก็ขยายมันเล็กนิดนึง
ถ้าไม่รังเกียจให้ฉันวิ่งนำดีไหมล่ะคะ
เนี่ยประมาณนี้ ให้มันไว้ตรงกลาง โอเค ไม่กลางเลย <laughs> แล้วกดดำครับ วงกลมเหมือนเดิม แต่ให้เล็กเล็กเลย โอเค สีขาวครับ สีขาว วงกลมเหมือนเดิม ตรงนี้ นี่ ได้ลูกตามาแล้ว สวยงามมาก ต่อไปฮะ มันต้องเป็นผ้าปิดปากเป็นรูปฟันนะฮะ ก็จะเป็นขออนุญาตไม่ต้องอนุญาตเลย ใช้ เจ้านี่แล้วกัน สีดำ เนี่ย ขยายหน่อย ขยายได้แค่นี้ก็เอาซ้ำๆกันไปเรื่อยๆนะฮะ ซ้ำกันให้มันใหญ่ๆ ถึงนี่ โอเค พอถึงนี่เสร็จแล้วก็ ใช้รูปสี่เหลี่ยมแนวนอนนะฮะ ผืนผ้า ใส่แนวนอนหลายๆอันเลย คิดว่า พอมันเท่าที่เราคิดว่าได้ก็ วาง เนี่ยประมาณนี้เลย วางเข้าไป เกมนี้เป็นเกมหาโหลดยากนะฮะ มันเป็นที่ปิดตาของโตเกียวกุน แต่ว่านะมันไม่ได้ปิด แต่เราจะทำไม่ให้มันปิดอยู่แล้ว สีแดงฮะ นี่เลย นี่ นี่สวย แล้วก็ขาวเป็นฟัน เลือน เอาฟันเป็นยังไงเดียว เอาอย่างนี้กัน
อะไรเนี่ย
เอาเล็กๆนะ
แบบนั้นเขาไม่เรียกว่าหมัดหรอก
เล็กๆเล็กๆสวย
พันชะมัด นึกว่าแมลงวันตัวใหญ่มาตอมซะอีก
เอ้า
ถ้าจะชกก็ต้องใส่ให้สุดแรงสิฟะ
ไม่ตรง
ไอ้หนอนชาเขียว
มันนี่ เราก็วางจึ๊บ เอ้า กดผิดโทษที โอเค ชึบ ไม่ใช้ได้อะ แล้วก็สีดำครับ อันเล็กๆนี่เลย เป็นหยักๆของฟันนะฮะ
ตอนที่ 288 ไพ่ตายใบสุดท้ายอิจิโกะสู่ศึกตัดสิน
นี่ <laughs> อี ชุบ นี่เลยฮะ ฉันคือ
ฉันจะไม่อธิบายเรื่องกายันต้าหรอกนะ
ตุรกี
มากันทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
เป็นฟันหลายๆซี่เพื่อความน่ากลัว
จะเหยียบตรงไหนก็ระวังหน่อยล่ะ
เฮ้
ถ้าเหยียบนอกเส้นทางไปอาจจะตกลงไปในช่องว่างมิติระหว่างโลกมนุษย์กับผู้เอโกมุนโดจนกลับมาไม่ได้
เหมือนโดนเย็บปากเลย
แต่ว่า สำหรับฉันแล้วมันก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจดี
เนี่ย ทำให้มันตรงๆขึ้นหน่อย โอเค
มีอะไรอยู่
โอเค
เปล่าแล้ว ก็แค่
ประมาณนี้เลย
อาคานะส่งพวกเรามา
โอเค แล้วก็
ที่สูง
ทรงผมนะทรงผมสีขาว ทำไงก็ได้มันเป็นผม ทำไงก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นผม แต่มันต้องค่อนข้างใช้เวลาหน่อย นี
ว่าไงนะ
่
นายน่ะเป็นหัวหน้าหน่วยวิทยาการรุ่นที่2คนจะเป็นลูกศิษย์ของคุณอุราฮาระซิท่า
ไปหนึ่ง ลูก
มีหน้าล่ะถึงได้เหมือนกันเชียว
ลูก ลูก โอเค
นี่แก
ไปนะ
อิเซเนะ ที่เหลือฉันฝากด้วย ค่ะ หัวหน้าอุโนะฮานะ
เนี่ยวางไป แชปสวปเอ้าหลุด
อิจิโกะ
เนี่ยต้องมีแบบโดนตานิดนึง
แบบนี้นี่เอง น่าสนใจ เป็นผู้ชายที่น่าสนใจมาก คุโรซากิอิจิโกะ
ท่านมายุริ
ตอนแรกก็กะไว้ว่าจะขังเอาไว้ในกากันต้าเล่นๆ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว ไว้การต่อสู้จบลงเขาให้สีแดงจะดีกว่า
เยี่ยมครับ สวย โอเคแล้วก็ดิดหน้าโตเกียวกระดุดตุ๊ดตุ๊ดแต่นี้เราก็จะมาแต่ง
สยองขวัญจนกระทั่งคิดว่าการต่อสู้นี้มันแสนสนุกไปเลยล่ะ
เป็นเสื้อผ้านะ แต่งไม่เป็นสีดำอย่างเดียว ว่าไป
ฉันที่คิดแผนไว้ค่ะ
ดำ สีดำ สีดำ โอเค ตรงนี้ก็เป็นสีดำ สีดำขึ้นตรงนี้นึง แล้วสีเทาอ่ะ เป็นเสื้อซับใน
ปากดีนะแก
แล้วก็เป็นครีม เป็นทามือ อีกข้างนึงเหมือนกัน สีดำ สีเทา แล้วก็ สีครีม แล้วก็ตรงนี้ตีน อึบ อึบ จุ๊บ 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 สวยสวย สวยแล้ว ไปดูตัว นี่ครับ โตตุเตี๋ยว <laughs> ทำไมตรงนี้มันโล้นเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรปล่อยไป เราดูข้างหน้าก็พอ โอเค จบไปแล้วฮะ สวยงามมาก
ทำไมเจ้าถึงยังอยู่ที่นี่
<laughs> หน้าตามันจี้มากเลย
มายุริ
นั่นน่ะสิ
โอเคสำหรับใครอยากเล่นเกมนี้นะก็ต้องหาโหลดใน 4399 นะ
ฉันไม่คิดว่านายจะสนใจคำตอบหรอก
สิ่งที่ทำให้เจ้าสนใจ
แต่ก็ค่อนข้างจะหาโหลดยากนิดนึงนะแต่ก็พยายามหาไปเดี๋ยวก็เจอนะ
เป็นโลกมนุษย์มากกว่า
ความพยายามอยู่ที่ไหนความ
ถามว่าเจ้ามีจุดประสงค์อะไร
ตุรกีอยู่ที่นั่น พูดเลยวะเนี่ย
โอ้
เอาเหอะ
ล้ำดีจังเลย
ก็เสร็จแล้วนะฮะ
สบายใจได้นะฉันไม่ได้วางแผนอะไรที่จะทำให้นายหนาวสั่น
โตเกียวกุล โตเกียวกุลเวอร์ชั่นเถื่อนนะ ข้างหลังโล้น ข้างหน้าเท่ โอเค ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ
อะไรกัน แค่ทางนี้